เรามี X Series อีกค่ะ ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาท ปี สิบห้า ค่ะ อืมราคาดีผ่อนถูกด้วย ขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น วันนี้อยู่กับมุกอีกแล้วนะคะ อี พี สอง ค่ะ คุณพี่ๆค่ะ วันนี้มุกมีรถเข้าใหม่มาอัปเดตกันค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามีคันไหนแบรนด์ไหนกันบ้างเนาะค่ะ เราไปเริ่มกับตัวไหนกันก่อนดีเอ่ยอ่าเป็นคันนี้ก่อนดีกว่าค่ะอ่า X Series นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น อันนี้มุกจัดทรงสวยล้อแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเราไปดูภายในกันค่ะ ภายในของน้องคันนี้นะคะ เป็นเบาะดำแดงนะคะ คอนโซลดำแดงค่ะ สวยๆ ใหม่ๆเลย เรามี X Series อีกค่ะ อีกคันเนาะเป็นคันนี้ค่ะ ผ่อนน้อยค่ะคันนี้ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นไม่ถึง เจ็ดพัน เนาะเป็นปี สิบห้า ค่ะ X Series เหมือนกันเนาะค่ะ คันนี้ก็จัดทรงแต่งล้อมาให้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะสติกเกอร์มาพร้อมแบบเดิมๆโรงงานเลยค่ะอ่าเราไปดูภายในกันค่ะ ภายในของน้องคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังดำแดงค่ะอันนี้ อืมฟังเสียงแล้วเป็นยังไงบ้างคะ น่าใช้ไหมสายซิ่งไม่ควรพลาดนะอันนี้เนาะโอ้มีทิฟฟี่ให้ด้วยตัวนี้วัดรอบถ้าใครชอบ รีบจับรีบจองเลยเนาะราคาดีผ่อนถูกด้วยคันนี้ค่ะ มาถึงอีกคันนึงค่ะ X Series อ่าตอนนี้ปี สองพันสิบแปด เหมือนกันค่ะ ขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น จัดทรงสวยทรงหล่อมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ คันนี้ข้างในค่ะภายในเนาะเป็นแคปเปิดได้เหมือนกันเนาะอันนี้ค่ะ เป็นเบาะดำแดงเบาะผ้านะตัวนี้นะฟังเสียงไหมลองฟังเสียงคันนี้บ้างดีกว่าโอ้น่าใช้เหลือเกิน อยากขับเหมือนกันแต่ขับไม่เป็น <laughs> ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยครับผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเนาะคันนี้ เราไปดูอีกคันนึงดีกว่า คันนี้เป็นไททันนะคะ เป็นแคปเนาะคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเนาะอ่าเป็นแคปล้อจัดทรงหล่อมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน อันนี้ อันนี้เป็นปี ยี่สิบสอง นะคะ ปีใหม่ไม่น้อยนะคันนี้นะอืมบอกเลย ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น ถ้าใครชอบ ทักมาได้เลยค่ะ ไปดูอีกคันนึงค่ะ แคปเราเยอะมาก คันนี้ขอแถมหน่อยละกันเนาะสี่ประตู ปีใหม่ ไม่น้อย ไม่หมื่นสองเท่านั้นเนาะอันนี้ประกันศูนย์ยังเหลือ ถ้าใครชอบสี่ประตูตัวเตี้ย ติดต่อมาได้เลย ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเหมือนกัน เจ้าตัวนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max นะคะ เป็นแคปเนาะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ถ้าใครชอบแคปยกสูง ทักหามุกมาได้เลยค่ะ ตัวนี้ตัวแรเลย นี่ค่ะ เป็น Toyota Revo Cab ปีใหม่ไม่น้อย ปี สองพันยี่สิบ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเนาะอันนี้ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้น เราไปดูภายในกันก่อนดีกว่าค่ะ ลองชมภายในก่อนเนาะตอนนี้ ภายในสวยสะอาดน่าใช้มากเดิมๆจากโรงงานนะคะ มุกรับประกันนะคะรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวกอไม้แน่นอนค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ มุกมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่ค่ะ ส่งรถถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียว ถ้าใครกลัวคันไหนหรือว่าชอบคันไหนกลัวไม่ทันนะคะ มุกมีเบอร์ด้านบน ไลน์แอดด้านล่าง รีบทัก รีบจับรีบจองกันเลยค่ะสำหรับวันนี้ถ้ามีรถไหนเข้าใหม่มา เดี๋ยวมุกจะมาอัปเดตให้ไป อี พี ต่อไปนะคะ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคันถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ